สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ก็จะมาเล่นเป็นทางของ Murad นะครับผมในตำแหน่งโรมมิ่งนะเพื่อนๆ โอเคไปลุยกันแล้วนะ ต้องออกเป็นล้างไหม ต้นเกมก็มาช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับ พยายามต่อไปก่อนเนาะเพื่อนๆ ซาต้ายังไม่สองเลย โอเคซาต้าสองครับเฮ้ยเหมือนจะโดนปะ โดนมันเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย โอเคสวยนะครับ ต่อได้ไหม เฮ้ยได้ปะนะ โอ้โหแล้วโดนนะโดนดอกนะครับ ขออนุญาตกลับนิดนึงนะเพื่อนๆ ผมต้องไปดูแลย้อนอีกนะ เหมือนซาต้าได้2คิวแล้วปะ โอเคค่อยๆเล่นเนาะ นี่พลาดหรือเปล่านะเรียบร้อยโดนตันด้วยสบายละ โอ้โห แล้วอ้อยแม่งฟาร์มยังเร็วนะเพื่อนๆ โอเคได้มา1เนาะโอ้โหเสียดายมาก ผมยังไม่4เนาะต้องค่อยๆเล่นก่อนนะครับ ซาต้า4แล้วนะครับโอเคได้อยู่สวยเลยเนาะ ต่อ dark ได้เลยนะเพื่อนๆ โอเคสวยครับผม สับไปเนาะเดี๋ยวช่วยยอนนิดนึงนะครับ ลดรองเท้าลดคูลดาวดีกว่า ถึงตัวเราจะบางนะแต่เราก็เอาหน้าไปเช็คภูมิได้นะครับ เฮ้ย หนีกันนะเพื่อนๆโอเคได้อยู่ เหมือนล่างจะ3ตัวใช่ไหมโอเคล่าง3ตัวนะครับแล้วเอา dark ด้วยเนาะ คูดาวผมยังไม่เต็มเลยนะ กลับนิดนึงนะครับ โอเคค่อยๆเล่นก่อนเนาะ อุ้ยโอ้โหอยู่เยอะจัด อุ้ย ฟิกหนีเลยนะโอ้โหเสียดายมาก แล้วอ้อยมายังไง ตาต้าบินนะครับ ได้ไหม โอเคได้อยู่เนาะ โอเคสวยอยู่นะครับสวยเลยสวยเลยสวยเลยเติมกันไวมากนะเพื่อนๆผมว่า save ตัวเองนิดนึงนะ โอเคสวยเลยครับดีนะผมยังไม่กลับ หวานหวานไปเนาะ โอเคกลับก่อนเนาะคลิปหมดนะครับ ผมออกต้านซีซีดีกว่าเพื่อนๆไม่เอาลูกคูดาวละ โอเคเล่นกันได้อยู่นะครับ ยอนมาสวยเนาะ เดี๋ยวไปซับยอนนิดนึงนะครับบนไหวไหม ต่อไปก่อนนะตอนนี้ตอนหน่อยก็เอาไปก่อนนะครับ ต่อได้ไหมอ่ะ ผมต่อได้นะผมว่า อุ้ยโดนหนักเลยเพื่อนๆโอ้โหเสียดายมาก โอเคแต่ได้บนนะครับ เสียเยอะจัดนะเพื่อนๆ โอเคถอยก่อนนะครับบนแตกแล้วเนาะ ล่างเหมือนจะไปล่างอะนะครับ ผมต้องไปรับยอนนิดนึงนะเพื่อนๆ
Never forget. Never forgive.
โอเคสวยนะซาต้าบิน โอ้โหสวยจัดเพื่อนๆโอ้หวานหวานเลยนะ เหมือนไวโอจะเห็นผมแล้วนะครับ โอ้ขอได้ไหม
Not another mirage.
ต้องได้แล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ โอเคสับไปหนึ่งเนาะ ถอยเลยนะครับ เอาแล้วโดนด้วยนะ ไอริกำลังเชิงอยู่นะเพื่อนๆซาต้าบินตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตายด้วยนะเสียดายมาก
Pause.
สับไปโอเคสวยครับผม โหซาต้าตายนะเพื่อนๆเสียดายมาก หมดแล้วนะเสียดาย เหมือนบัฟโอเคบัฟบูเกิด
So, watch my blades. Stepping through.
ถอยดีกว่า
Magic.
ล่างโดน2ตัวนะครับเดี๋ยวไปนิดหนึ่งเนาะ ไอริรอดอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหนิดเดียวจริงๆนะ
ต้องการกำลังเสริม
Never forget. Never forgive.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคได้แล้ว
ต้องการกำลังเสริม โจมตี Dark Slayer
เหมือนยอนจะเอาดาร์กนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี Dark Slayer
โอเคได้อยู่เนาะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้ล่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เฮ้ยบนโดนเหรอ
So
แต่ยอนรูดอยู่นะ โอ้ล่วงเลยนะครับนาคอสทำเรานะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้อะไรกันครับเนี่ยโหล
Time to kill. Stepping through.
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเรียบร้อย โอ้หนีไม่พ้นนะเพื่อนๆเสียดายมาก ยอนโดนนะเรียบร้อยเลยนะครับ ไอริเล่นได้ไหมโอเคไอริล้ำอยู่ สวย เหมือนซาต้าจะบินปะ บินก่อนเลยไหมเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเรา
ซาต้าไม่มีอันติมีอันติอยู่นี่ อย่าเสียกลางเลยมันจะไม่คุ้มเนาะ เอ้ยที่อย่างนี้จะบินอะไรของมันวะ ตายคู่ปะเนี่ย โหแล้วผมโดนอะไรวะเนี่ย บันเทิงแล้ว
Never forget. Never forgive.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Watch my blades.
โอเคโดนลูดตายเนาะ แล้วเหมือนล่างจะโดนนะครับเพื่อนๆผมขออนุญาตไปรับล่างนิดนึงนะ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
Watch my blades. Stepping through.
รวมตัว
โอเคถอยก่อนนะครับ บนโดนเนาะ เอ้า เรียบร้อยนะครับล่วงเนาะ เอาป้อมเลยนะครับเพื่อนๆต้องเอาป้อมแล้ว เหลือใครฟลอเรนติโน
Stepping through.
กลับก่อนนะครับ เฮ้ยไอรีโดนเหรอ ตาต้าบินนะครับได้ไหม โอ้นิดเดียว โอ้โห นิดเดียวจริง
เยอะออกมาแล้ว
เสียดายมากเพื่อนๆเสียดายจริงนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ได้อยู่ เติม damage ได้เพื่อนเนาะ โอเค ได้ไปหนึ่งนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กดล้างให้ก่อน โหอะไรรีไปนู่นเลยเนาะ โอเค จบได้แล้วนะครับ จบได้ไหม
ศัตรูเลย
โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับ Murad roaming นะครับ จริงๆผมหยิบมาแค่ฟอเรนนะ แต่เล่นได้เฉยเลยนะครับ เอาจริงผมก็ไม่ได้เล่น Murad เก่งอะไรมากนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เป็น Murad support นะครับ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย